เมื่อได้ยินผมรู้สึกใจเต้นแรงแต่ก็ยังแกล้งทำเป็นไม่รู้เรื่องอะไรทำหน้างงแล้วถามว่าเกิดคดีฆาตกรรมอะไรขึ้นคุณลีอันผิงพูดด้วยสีหน้าจริงจังว่ามีนักรบอาชีพสองคนตายอยู่นอกเมืองทางเหนือหนึ่งในนั้นชื่อหวังหูเป็นลูกชายคนเล็กของตระกูลหวังแห่งเวสเลกดูเหมือนจะเป็นเพื่อนร่วมชั้นของนายด้วยตอนนี้สมาคมนักผจญภัยตำรวจและกองทัพป้องกันเมืองส่งคนไปแล้วแค่คดีฆาตกรรมคดีเดียวทำไมถึงได้ระดมหน่วยงานมากมายขนาดนี้แถมถึงผู้ตายจะเป็นเพื่อนผมคุณก็ไม่จำเป็นต้องมาบอกพวกเราด้วยตัวเองถึงผมจะเตรียมการไว้บ้างแล้วแต่เมื่อพบว่าสถานการณ์ไม่เป็นไปตามที่คาดไว้ก็ยังรู้สึกใจหายนิดหน่อยจำเป็นต้องจำเป็นมากหลังจากการตรวจของแพทย์หวังหูตายด้วยทักษะจิตระดับสูงณที่เกิดเหตุยังมีพลังจิตที่น่าสะพรึงกลัวหลงเหลืออยู่เราสงสัยว่าน่าจะเป็นฝีมือของบอสแห่งเหวลึกโอดิสโอดิสคงยังไม่ยอมจำนนมันยังวงเวียนอยู่ใกล้เมืองเวสเลกเพื่อกำจัดคนหนุ่มที่มีพรสวรรค์นายจางหยวนคือคนที่เคยเอาชนะมันมันต้องกลับมาล้างแค้นแน่นายระวังตัวด้วยหลังจากเตือนผมคุณลีอันผิงก็รีบจากไปผมไม่คิดเลยว่าโอดิสจะกลายเป็นแพะรับบาปให้ผมก็อดยิ้มในใจไม่ได้แล้วกล่าวขอบคุณว่าขอบคุณครับไม่คิดว่าคุณลีจะมาบอกผมด้วยตัวเองเรื่องนี้ผมจะระวังครับและนี่คือวิธีที่ตัวการจริงผ่านพ้นสัปดาห์นี้ไปได้อย่างปลอดภัยผมยังไปร่วมงานศพของหวังหูด้วยหลังจากนั้นการสอบเข้ามหาวิทยาลัยทั่วประเทศก็ใกล้เข้ามานักรบทุกคนที่ต้องสอบเข้ามหาวิทยาลัยอาชีพนักรบรวมตัวกันที่จัตุรัสกลางเมืองเวสเลกในวันสอบทางการของแต่ละเมืองจะสร้างประตูมิติขนาดใหญ่เพื่อส่งผู้เข้าสอบของเมืองไปยังเมืองหลวงของมณฑลเพื่อสอบพร้อมกันเมืองใหญ่เล็กในมณฑลเจียงหนานผู้เข้าสอบนับหมื่นรวมตัวที่นี่ในอากาศสูงเสียงอันทรงพลังดังมาจากหอคอยแสงขณะนี้จะประกาศกติกาการสอบการสอบครั้งนี้แบ่งเป็นการสอบพื้นฐานและการสอบขั้นสูงสองประเภทใหญ่การสอบพื้นฐานมุ่งเน้นทดสอบความสามารถพื้นฐานอาชีพที่แตกต่างกันมีเนื้อหาการสอบต่างกันอาชีพสายโจมตีทดสอบพลังโจมตีอาชีพสายป้องกันทดสอบการป้องกันและอื่นๆตามลำดับผู้เข้าสอบที่ได้คะแนนระดับเมืองหรือสูงกว่าจะมีสิทธิ์เข้าร่วมการสอบขั้นสูงในการสอบขั้นสูงการแสดงของผู้เข้าสอบในดันเจียนจะได้รับคะแนนพร้อมกันนี้ดันเจียนขั้นสูงมีระดับความยากให้เลือกยิ่งดันเจียนยากคะแนนที่ได้ก็ยิ่งมากนอกจากนี้ในการสอบสามารถใช้เครื่องแต่งกายส่วนตัวได้แต่ห้ามใช้ไอเทมใดฮ่าฮ่ารวมถึงและไม่จำกัดเพียงยาไอเทมเพิ่มพลังเป็นต้นที่ชั้นบนสุดของหอคอยแสงมีกลุ่มชายวัยกลางคนและผู้สูงวัยยืนอยู่อย่างสง่างามพวกเขาเป็นอาจารย์จากสถาบันชื่อดังและเป็นผู้คุมสอบของมณฑลเจียงหนานการสอบเข้ามหาวิทยาลัยปีนี้เริ่มแล้วไม่รู้ว่ามณฑลเจียงหนานจะมีเด็กเก่งกี่คนได้ยินว่าจียองหยุนจากเมืองตงไห่ไม่เลวไม่เพียงแค่ได้อาชีพหายากแต่ยังฝึกถึงเลเวลยี่สิบในหนึ่งเดือนเมืองหนานเจียงก็มีเด็กคนหนึ่งไม่เลวเป็นนักรบคลั่งเลเวลสิบเก้าแล้วว่ากันว่าเขาสามารถเคลียร์ดันเจียนระดับยากได้คนเดียวมีเด็กผู้หญิงจากเมืองเล็กฮ่าฮ่าได้อาชีพอัศวินโล่ศักดิ์สิทธิ์ก็น่าจับตามองผมว่าปีนี้เด็กจากเมืองเวสเลกต้องจับตามองเป็นพิเศษผู้คุมสอบที่รู้เรื่องของผมดึงภาพของผมขึ้นมาข้อมูลแสดงว่าจางหยวนนักรบเลเวล สิบเก้า นี่คืออาชีพใหม่ที่เพิ่งสุ่มได้จากเมืองเวสเลกไม่รู้ว่าความแข็งแกร่งเป็นยังไงแข็งแกร่งมากเด็กคนนี้มีความสามารถเคลียร์ดันเจี้ยนเหวลึกได้คนเดียวเคลียร์ดันเจี้ยนเหวลึกคนเดียวนี่มันเป็นไปได้ยังไงพวกคุณอย่าไม่เชื่อนี่คือข้อมูลที่ผมได้ยินจากผู้บริหารระดับสูงของสมาคมนักผจญภัยเด็กคนนี้ได้รับการยกย่องอย่างสูงจากประธานไปผมเดาว่าปีนี้แชมป์มณฑลน่าจะเป็นเขาหลังเริ่มสอบผมปรากฏตัวในดันเจี้ยนสนามประลองตรงกลางสนามประลองมีหุ่นทดสอบขนาดใหญ่ตั้งอยู่บนหุ่นมีข้อความระบุภารกิจการสอบโจมตีหุ่นทดสอบด้วยพลังเต็มที่ผมเห็นภารกิจก็ไม่ลังเลเปิดใช้งานอาวุธและสวมชุดเกราะสงครามจากนั้นควบคุมอาวุธแสงสีแดงว่าผ่าน หุ่นทดสอบถูกผมทำลายทันทีผู้คุมสอบที่ชั้นบนสุดของหอคอยแสงตาแทบถลนออกมาเกิดอะไรขึ้นหุ่นนั้นทนความเสียหายได้หนึ่งล้านหน่วยเขายิงทีเดียวก็ทำลายได้คงเป็นบั๊กใช่ไหมผู้คุมสอบเห็นพ้องกันว่าเป็นบั๊กของดันเจียนเพราะดันเจียนนี้รองรับผู้เข้าสอบนับแสนทั่วประเทศการเกิดบั๊กก็เป็นเรื่องที่คาดได้ refresh หุ่นใหม่ให้เขาในสนามประลองหุ่นทดสอบใหม่ถูกสร้างขึ้นผมเห็นหุ่นใหม่ก็ไม่ได้คิดมากจับดาบชิเซียวโจมตีไปข้างหน้าเสียงตูมดังขึ้น หุ่นถูกทำลายอีกครั้งผู้คุมสอบที่ชั้นบนสุดของหอคอยแสงตกอยู่ในความเงียบราวกับความตายตอนนี้ศาสตราจารย์ระดับ เจ็ดสิบแปดสิบ เหล่านี้ถึงเข้าใจว่านี่ไม่ใช่บั๊กของดันเจียนแต่เป็นเด็กเลเวลสิบเก้าคนนี้ที่ทำความเสียหายเกินหนึ่งล้านหน่วยผู้คุมสอบในที่นั้นแม้แต่ศาสตราจารย์ด้านประวัติศาสตร์ก็หาคนที่แข็งแกร่งขนาดนี้จากบันทึกประวัติศาสตร์ไม่ได้หัวหน้าผู้คุมสอบเฉินหยุนรีบ refresh หุ่นใหม่ให้ผมหุ่นที่มีพลังชีวิตสิบล้านหน่วยแต่เมื่อหุ่นนั้นเพิ่งปรากฏในสนามประลองแสงสีแดงก็พุ่งเข้าใส่และทำลายมันทันทีคราวนี้สีหน้าของผู้คุมสอบเปลี่ยนเป็นเขียวศาสตราจารย์ระดับเจ็ดสิบหลายคนโจมตีเต็มที่ยังไม่แน่ว่าจะทำความเสียหายถึงสิบล้านหน่วยได้ใบหน้าของเฉินหยุนก็มืดลงตัดสินใจเพิ่มพลังป้องกันให้หุ่นลดความเสียหายลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ก่อนหน้านั้น พวกเขาได้บันทึกวิดีโอการสอบไว้แล้วถึงพวกเขาจะรู้ว่าความสามารถของผมเหนือกว่าสุดยอด S ไปมากแต่ถ้าผมทำลายหุ่นทุกครั้งจนไม่สามารถให้คะแนนได้ดันเจี้ยนจะจัดอันดับผมเป็นที่เท่าไหร่แต่เมื่อหุ่นใหม่ปรากฏขึ้นผมก็ทำลายมันอีกครั้งผู้คุมสอบทุกคนในหอคอยแสงต่างร้องตะโกนเด็กคนนี้ใช้ทักษะอะไรหุ่นที่มีพลังชีวิตสิบล้านลดความเสียหาย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ยังถูกทำลายผมว่าไม่ใช่ทักษะแต่น่าจะเป็นการโจมตีธรรมดาพวกคุณไม่เห็นหรือเด็กคนนี้ไม่มี cooldown ทักษะเลยเฉินหยุนเดินไปมา ทันใดนั้นก็เกิดความคิดเขาควบคุมระบบหลังบ้านของดันเจียน refresh หุ่นใหม่ให้ผมได้รับภารกิจสอบใหม่ทันทีโปรดอย่าใช้การโจมตีเต็มพลังกับหุ่นหลังจากอ่านผมถอดอาวุธและชุดเกราะสงครามใช้ดาบเหล็กโจมตีดาบเหล็กพุ่งออกไปทำความเสียหาย สี่หมื่นสามสิบสอง หน่วยระดับคะแนน เอส จี หลังจบการทดสอบพื้นฐานประกาศอันดับผมดูชื่อตัวเองอยู่ที่หนึ่งอันดับสองคือคนชื่อจียองหยุนจากนั้น ผู้เข้าสอบในดันเจียนเริ่มการสอบขั้นสูง รับภารกิจทดสอบดันเจียน ภารกิจทดสอบดันเจียนที่เรียกว่า ไม่ใช่การเคลียร์ดันเจียนคนเดียว แต่จะให้ เอ็น พี ซี ที่มีคุณสมบัติตรงกับเลเวลของผู้เข้าสอบ อาชีพแบ่งเป็นสายโจมตี สายแทงสายฮีล สายสนับสนุนพร้อมกันนี้ ผู้เข้าสอบสามารถเลือกความยากของดันเจียน และจำนวนเพื่อนร่วมทีมในการเคลียร์ดันเจียน ถ้าผู้เข้าสอบเลือกความยากระดับปกติ และพาเพื่อนร่วมทีมสี่คน การฆ่ามอนสเตอร์หนึ่งตัวจะได้คะแนนระดับหนึ่ง แต่ถ้าเลือกความยากระดับฝันร้าย และพาเพื่อนสามคนฆ่ามอนสเตอร์หนึ่งตัว จะได้คะแนนระดับหก ถ้าผู้เข้าสอบเลือกความยากระดับฝันร้าย และไม่พาเพื่อนร่วมทีมเลย คะแนนจะสูงสุดถึงสิบเท่า สัมประสิทธิ์คะแนนนี้ ในประวัติการสอบไม่เคยมีใครบ้าพอทำแบบนี้ เคยมีผู้เข้าสอบที่ได้อาชีพระดับตำนาน เพราะความมั่นใจเกินไปเลือกไม่พาเพื่อนร่วมทีม เคลียร์ดันเจียนระดับฝันร้ายคนเดียว สุดท้ายตายในดันเจียน ในดันเจียนผมอ่านกติกาการสอบขั้นสูง แล้วเลือกความยากระดับฝันร้ายโดยไม่ลังเล และไม่พาเพื่อนร่วมทีม เพราะสำหรับผมเพื่อนทีมคือภาระ ผู้คุมสอบเห็นผมเข้าไปในดันเจียนระดับฝันร้ายคนเดียว ต่างร้องอุทานด้วยความตกใจ ศาสตราจารย์ควรเข้าไปแทรกแซงไหม ให้เขาพาเพื่อนทีมอย่างน้อยหนึ่งคน เพราะความสามารถโจมตีที่ผมแสดงในการทดสอบพื้นฐานเหนือกว่าอาชีพโจมตีระดับตำนานไปมาก ถ้าผมเติบโตขึ้น ต้องเป็นนักรบชั้นยอดของจักรวรรดิต้าสย่าแน่นอน ถ้าเกิดอุบัติเหตุในดันเจียนสอบ ไม่มีใครรับผิดชอบได้ศาสตราจารย์หลินขมวดคิ้ว ครุ่นคิดครู่หนึ่งแล้วกล่าวว่าอย่าแทรกแซงการเลือกของจางหยวน ถ้าเขาเจออันตรายในดันเจียน ให้เตะเขาออกจากดันเจียน ปีหน้าให้เขาสอบสำหรับผู้ใหญ่ ผมเดินเข้าดันเจียนแล้วเห็นนักรบครึ่งสัตว์ ใช้สายตาแห่งเหวลึกกับมันทันที นักรบครึ่งสัตว์ระดับยอดระดับ สิบห้า พลัง หนึ่งพัน ความว่องไว สามร้อย จิต หนึ่งร้อย ร่างกาย สองพัน ทันใดนั้น ผมรู้สึกผิดหวังกับความยากของดันเจียนนี้ มันท้าทายน้อยเกินไป ศาสตราจารย์บนหอคอยเห็นสีหน้าผม ต่างพูดคุยกัน เด็กคนนี้ทำสีหน้าอะไร ทำไมดูผิดหวัง เขาคงไม่พอใจดันเจียนของเรา หรือมันยากเกินไป เขาเสี่ยงเกินไปแล้ว อาชีพของเขาคล้ายสายโจมตีระยะไกลแบบป้อมปืน ถ้าไม่มีแนวหน้าคุ้มกัน คงทนการโจมตีของครึ่งสัตว์ไม่ได้และผ่านไม่ได้ ผมพูดกับตัวเองในดันเจียน บอกว่าไม่น่าสนุกแล้วเปิดใช้งานอาวุธ พื้นที่รัศมี ห้าร้อย เมตร คลุมดันเจียนทั้งหมดไว้ จากนั้นอาวุธแทงทะลุหัวของครึ่งสัตว์ วินาทีต่อมามอนสเตอร์ทั้งหมดในดันเจียน รวมถึงบอสระดับ สิบห้า ระเบิดตาย ระบบแจ้งเตือนดังขึ้น เคลียร์ดันเจียนสำเร็จใช้เวลา สามสิบหก วินาที คะแนนการฆ่า ห้าพัน คะแนนเคลียร์ ห้าพัน คะแนนเวลา ห้าพัน ทำลายสถิติเวลาเคลียร์ดันเจียน คะแนนเพิ่ม หนึ่งหมื่น คะแนนรวม สองหมื่นห้าพัน อันดับชั่วคราวที่หนึ่ง ผมดูแผงคะแนนสอบของตัวเอง หาวหนึ่งครั้ง ดันเจียนนี้ทั้งเล็กและอ่อนแอ น่าเบื่อเกินไป ส่วนในหอคอยแสง ผู้คุมสอบทุกคนตกอยู่ในความเงียบราวกับความตาย จากนั้นระเบิดด้วยเสียงโวยวาย เมื่อกี้เกิดอะไรขึ้น บอสของดันเจียนอยู่ไหนเด็กคนนี้ใช้ทักษะอะไรเคลียร์ดันเจียนทั้งหมดได้เขาโกงหรือเปล่าแอบพกไอเทมทำลายวงกว้างหรือเปล่าถ้าใช้ไอเทมระบบไม่แจ้งเตือนหรือไอหมอนี่ยังจะเกินไปกว่านี้อีกไหมผู้เข้าสอบคนอื่นยังฆ่ามอนสเตอร์ตัวแรกในดันเจียนปกติไม่ได้แต่เด็กคนนี้เคลียร์ดันเจียนฝันร้ายแล้วที่แท้ความผิดหวังเมื่อกี้เป็นเพราะเขาคิดว่าดันเจียนของเราง่ายเกินไปในเวลาเดียวกันลูกโลกแสงขนาดใหญ่ด้านนอกหอคอยแสดงผลคะแนนของผู้เข้าสอบคนแรกชื่อจางหยวนคะแนน สองหมื่นห้าพัน อันดับหนึ่งครูจากโรงเรียนต่างๆยังคุยกันว่าดันเจียนปีนี้อาจเป็นอะไรอันดับที่ปรากฏกระทันหันบนป้ายดึงดูดความสนใจของทุกคนทันทีหลังคะแนนของผมออกมาอีกหนึ่งชั่วโมงสามนาทีคะแนนของจียองหยุนถึงปรากฏในอันดับสองในเวลาเดียวกัน ในพื้นที่ดันเจียนอีกแห่งผู้เข้าสอบคนอื่นฮ่าฮ่ายังคงต่อสู้อย่างยากลำบากกับมอนสเตอร์ในดันเจียนแต่ผมยืนอยู่ที่จุดสูงสุดรอผลคะแนนสุดท้ายเพื่อก้าวไปสู่เป้าหมายต่อไปในขณะที่ทุกคนยังตกตะลึงการสอบยังคงดำเนินต่อไปจียองหยุนที่สวมชุดคลุมสีดำจ้องเขม็งไปที่ชื่อจางหยวนบนตารางคะแนนสีหน้าเต็มไปด้วยความไม่อยากเชื่อเป็นไปไม่ได้เขาทำได้ยังไงฆ่ามอนสเตอร์ทั้งหมดในดันเจียนระดับฝันร้ายคนเดียวแถมยังทำลายสถิติการเคลียร์ดันเจียนหมอนี่มันเป็นเทพจากไหนกันจียองหยุนเดิมคิดว่าด้วยลักษณะเฉพาะของอาชีพตัวเองจะสามารถคว้าอันดับหนึ่งในการสอบขั้นสูงได้อย่างง่ายดายเพราะในหนึ่งชั่วโมงครึ่งเขาฆ่ามอนสเตอร์ยอดระดับสองร้อยแปดสิบแปดตัวพร้อมทั้งกำจัดบอสและเคลียร์ดันเจียนนั่นเพียงพอที่จะทำให้เขาเหนือทุกคนแต่เขาไม่คาดคิดเลยว่าในการสอบครั้งนี้จะมีคนที่ได้คะแนนถึง สองหมื่นห้าพัน ผู้มีพลังเหนือฟ้าเช่นนี้ในไม่ช้าเสียงอันทรงพลังดังก้องในหูของทุกคนการสอบขั้นสูงสิ้นสุดลงผลคะแนนของผู้เข้าสอบทุกคนได้ประกาศแล้วผู้เข้าสอบที่มีคะแนนเกินห้าร้อยมีสิทธิ์เลือกการทดสอบเพิ่มเติมโปรดทราบการทดสอบเพิ่มเติมไม่ใช่ส่วนบังคับของการสอบและมีความอันตรายอาจถึงขั้นเสียชีวิตได้ขอให้ผู้เข้าสอบพิจารณาอย่างรอบคอบผู้เข้าสอบส่วนใหญ่ไม่คิดเลยเลือกยอมแพ้ทันทีการทดสอบเพิ่มเติมมีเพียงนักเรียนหัวกะทิที่หวังติดอันดับสามอันดับแรกของมหาวิทยาลัยชั้นนำทั่วประเทศเท่านั้นที่จะเลือกเข้าร่วมสำหรับผู้เข้าสอบทั่วไปการสอบจบลงแล้วเมื่อผู้เข้าสอบทุกคนตัดสินใจผู้เข้าสอบที่เลือกดำเนินการต่อในดันเจียนถูกส่งไปยังหอคอยแสงด้านบนสนามสอบหัวหน้าผู้คุมสอบเฉินหยุนที่ยืนอยู่ด้านหน้ากล่าวว่าการทดสอบเพิ่มเติมต่อไปนี้พิเศษมากพวกนายจะไม่แข่งขันแค่ในมณฑลแต่จะแข่งขันกับยอดฝีมือจากทั่วทุกมณฑลในประเทศเช่นเดียวกับการสอบขั้นสูงพวกนายแต่ละคนจะนำทีม เอ็น พี ซี ที่มีระดับและคุณสมบัติตรงกับตัวเองต่อสู้กับมอนสเตอร์ไวร้ายที่ถูกจำลองขึ้นทุกครั้งที่ทีมฆ่ามอนสเตอร์ไวร้ายหนึ่งตัวจะได้คะแนนหนึ่งร้อยคะแนนการรับคะแนนไม่มีขีดจำกัดนั่นหมายความว่าไม่ว่าคะแนนก่อนหน้าของนายจะเป็นเท่าไหร่ในรอบทดสอบสุดท้ายนี้มีโอกาสทั้งพลิกเกมหรือถูกพลิกเกมได้หลังเฉินหยุนพูดจบเขาแสดงสมุดคัมภีร์เวทในฝ่ามือสายตาเต็มไปด้วยความมุ่งมั่นในรอบทดสอบสุดท้ายนี้เขาเชื่อว่าตัวเองจะพลิกเกมได้แน่จากนั้นผู้เข้าสอบถูกส่งไปยังการทดสอบสุดท้ายผมถูกส่งไปยังพื้นดินรกร้างบนผืนดินที่ปรากฏพร้อมผมมี เอ็น พี ซี สี่คนระดับ สิบเก้า อาชีพคือนักรบ นักเวท อัศวิน และนักบวช ผมสั่งให้ทั้งสี่คน รออยู่ที่เดิมทันที แล้วเดินหน้าต่อไปคนเดียว ในไม่ช้า มอนสเตอร์ไวร้ายที่ลาดตระเวนมาพบผม แต่ทีมไวร้ายนั้นยังไม่ทันได้ตอบสนอง ก็ถูกดาบเหล็กสิบแปดเล่มของผมสังหารจนเกลี้ยง คะแนนของผมพุ่งขึ้น ห้าหมื่น ทันที เฉินหยุนถึงแม้จะเตรียมใจไว้แล้ว แต่เมื่อเห็นผมกำจัดทีมไวร้ายได้อย่างง่ายดาย จากนั้น มอนสเตอร์ไวร้ายในรัศมี ห้าร้อย เมตรตายหมด มุมปากของเขาเผลอกระตุก หมอนี่ไม่เพียงแค่พลังโจมตีเดี่ยวสูง ดูเหมือนยังมีความเสียหายวงกว้าง และขอบเขตก็กว้างเกินเหตุผล มอนสเตอร์ไวร้ายที่เราปล่อยในสนามรบไวร้าย ถูกเขากวาดล้างในพริบตา หมอนี่ในสนามรบต้องเป็นอาวุธระดับยุทธศาสตร์ คนเดียวสามารถทำลายกองทัพได้ เฉินหยุนและผู้คุมสอบพูดคุยกันอย่างตื่นเต้น พวกเขาไม่เคยเห็นอาชีพที่เกินจริงขนาดนี้ แชมป์การสอบทั่วประเทศในอดีต คะแนนสูงสุดในสนามรบไวร้าย ก็แค่ สี่หมื่น กว่า ผมเพิ่งเริ่มก็ทำลายสถิติประวัติศาสตร์แล้ว รู้ไหมว่าดันเจี้ยนนี้ดำเนินไปนานถึงหกชั่วโมง ผมขยายดาบเหล็กสิบแปดเล่มถึงขอบเขตการมองเห็น แล้วพุ่งไปข้างหน้าด้วยความเร็วเต็มที่ มอนสเตอร์ไวร้ายที่เข้ามาในขอบเขตการมองเห็นของผม ตายทันทีในพริบตา คะแนนของผมพุ่งขึ้นอย่างบ้าคลั่งราวกับจรวด ทะลุหนึ่งแสนอย่างรวดเร็ว ผู้คุมสอบทุกคนชาไปหมดแล้ว พวกเขารู้สึกว่าผมกับผู้เข้าสอบคนอื่น ไม่ได้อยู่ในมิติเดียวกันเลย ตอนที่ผมฆ่ามอนสเตอร์ไวร้าย เหมือนตัดหญ้า ผู้เข้าสอบคนอื่น ยังต่อสู้อย่างยากลำบากกับทีมไวร้ายทีมแรก จียองหยุนที่อยู่อันดับสองของมณฑลเจียงหนาน ตอนนี้เพิ่งกำจัดทีมไวร้ายทีมหนึ่ง คะแนนเพิ่มขึ้น ห้าร้อย ในขณะเดียวกัน เหนือหอคอยแสงของจุดสอบมณฑลเจียงหนาน กลุ่มหมอกสองก้อนปรากฏขึ้นจากความว่างเปล่า อสูรกายไวร้ายสองตัวเดินออกมา หนึ่งในนั้น คือบอสไวร้ายระดับ เจ็ดสิบ โอดิสที่ผมเคยขับไล่ และอีกตัวสวมชุดคลุมสีน้ำเงิน มีสมุดคัมภีร์สีน้ำเงินลอยอยู่ข้างกาย เป็นบอสไวร้ายระดับ เจ็ดสิบ เช่นกัน ชื่ออิสตา โอดิสหยิบหัวใจสีดำออกมา ปากร่ายคาถาเทาเข้มที่ฟังไม่เข้าใจ แล้วบีบหัวใจสีดำนั้นจนแตก เสียงแปลกประหลาดดังก้องในท้องฟ้า ท้องฟ้าของเมืองตงไห่กลายเป็นสีเทามืดทันที เลือดจากหัวใจสีดำกระเด็น ไปยังกำแพงของหอคอยแสง ทำให้กำแพงกลายเป็นสีดำสนิททันที วินาทีต่อมากำแพงหอคอยแสงแตกสลาย โอดิสและอิสตาพยักหน้าให้กัน แล้วพุ่งเข้าไปในหอคอย ดันเจี้ยนของผู้เข้าสอบทั้งหมดในมณฑลเจียงหนาน กลายเป็นสีแดง หน้าจอตรวจสอบของผู้คุมสอบในหอคอยหายไปหมด ผมสัมผัสได้ถึงกลิ่นอายของไวร้ายแย่แล้ว ต้องเป็นอสูรกายไวร้ายที่หลบหนีมา โอดิสมาแล้ว เริ่มแผนฉุกเฉินทันทีหยุดการสอบ ย้ายผู้เข้าสอบทุกคนไปยังที่ปลอดภัย พร้อมรายงานขอความช่วยเหลือจากเบื้องบน ต้องรับประกันความปลอดภัยของผู้เข้าสอบทุกคน หยุดดันเจี้ยนลับโดยบังคับ ผู้เข้าสอบทุกคนถูกย้ายออกมาแล้ว แต่มีดันเจี้ยนลับหนึ่งที่กลายเป็นไวร้ายสมบูรณ์ โหมดพิชิตไวร้ายเริ่มต้นแล้วไม่สามารถหยุดได้ สีหน้าเฉินหยุนเปลี่ยนไปทันที ถามว่าผู้เข้าสอบคนไหนอยู่ในดันเจี้ยนนั้น เป็นจางหยวน แน่นอนโอดิสมาหาจางหยวน ในขณะนั้นในดันเจี้ยนลับ ผมรู้สึกได้ว่าอุณหภูมิรอบตัวลดลง มีกลิ่นอายที่คุ้นเคยในอากาศ สายตาผมเปลี่ยนไปเล็กน้อย สถานการณ์แบบนี้ผมคุ้นเคยเกินไป ดันเจี้ยนกลายเป็นไวร้ายทันใดนั้นมีกลุ่มหมอกปรากฏตรงหน้าอิสตาเดินออกมาจากนั้นรอยยิ้มบนใบหน้าเหมือนงูพิษเจ้าคือเด็กหนุ่มเผ่าพันธุ์มนุษย์ที่ขับไล่โอดิสดูก็ไม่ได้มีอะไรพิเศษผมใช้สายตาแห่งไวร้ายกับเขาพบว่าไม่สามารถตรวจสอบเป้าหมายได้ดูเหมือนจะเป็นบอสไวร้ายระดับเจ็ดสิบอีกตัวสีหน้าผมเคร่งขรึมแอบหยิบลูกแก้วที่ไปเจิ้งกัวให้มาเตรียมพร้อมครั้งก่อนที่ขับไล่โอดิสได้เพราะโอดิสใช้เวทจิตตอนนี้บอสไวร้ายตัวใหม่มาถ้าบอสไวร้ายตัวใหม่ใช้ทักษะที่ไม่ใช่จิตหรือน้ำผมต้องตายแน่ดูเจ้าสีหน้าอ่อนแอหวาดกลัวมนุษย์ในวัยเด็กช่างเปราะบางหน้าขายหน้าอิสตายิ้มกว้างมีไอน้ำพวยพุ่งพุ่งรอบตัวไอ้หนูก่อนข้าเจ้าข้าขอแนะนำตัวก่อนข้าคือจอมเวทน้ำระดับเจ็ดสิบจากวัยร้ายเดียวข้าจะทำให้เจ้า จมน้ำตายอย่างทรมานในธาตุน้ำอันกว้างใหญ่ของข้าเมื่อผมได้ยินอิสตาบอกว่าเขาเป็นจอมเวทน้ำก็อดหัวเราะไม่ได้แล้วเก็บลูกแก้วของไปเจิ้งกัวยิ้มกว้างว่าเจ้าบอกเร็วกว่านี้ว่าเป็นจอมเวทน้ำทำให้ข้าตื่นเต้นเสียเปล่าอิสตังไม่เข้าใจว่าผมตอบสนองแบบนี้ทำไมไอ้หนูไม่มีความเคารพต่อผู้แข็งแกร่งเลยสักนิดหรือผมถามต่อว่าในเมื่อเจ้าเป็นจอมเวทน้ำเหมือนโอดิสหรือเปล่าที่ฝึกเวทเพียงสายเดียวแน่นอนข้ามีความสัมพันธ์กับธาตุน้ำตั้งแต่เกิดตั้งแต่เริ่มฝึกก็ฝึกเวทน้ำเท่านั้นฝันว่าสักวันจะทำให้ทั้งโลกถูกน้ำท่วมที่ข้าสร้างถึงนิสัยของพวกเจ้าอสูรกายจะเลวร้ายยิ่งกว่ากันต้องยอมรับว่าพวกเจ้าอสูรกายไวร้ายค่อนข้างซื่อสัตย์บอกว่าจะฝึกเวทสายเดียวก็ฝึกจริงๆเพียงสายเดียวเมื่อผมพูดจบดาบชิเซียวปรากฏเงียบๆด้านหลังอิสตาแทงไปที่เขาอิสตาสลายเป็นควันทันทีแล้วรวมตัวใหม่ไม่ไกลเย้ยว่าข้ารู้วิธีของเจ้ามานานแล้วถึงเจ้ามีทักษะที่ไม่สนใจเกราะแต่ด้วยความเร็วของเจ้ายังตีข้าไม่ถูกผมไม่สนใจเลิกโจมตีไปเลยคาดว่าอิสตาคงเหมือนโอดิสมีทักษะหลบหลีกหรือรอดตายถึงตีถูกก็ฆ่าไม่ตายตอนนี้แค่ถ่วงเวลาที่นี่คือดินแดนของมนุษย์เมื่อมีอสูรกายไวร้ายบุกมาดันเจี้ยนลับของการสอบคงไม่นานผู้แข็งแกร่งของมนุษย์จะมาถึงอิสตาดูออกถึงแผนของผมหัวเราะเยาะว่าเจ้าคิดจะถ่วงเวลารอผู้แข็งแกร่งของมนุษย์มาช่วยหรือน่าเสียดายข้าจะไม่ให้เจ้ามีเวลานั้นเขาให้สมุดคัมภีร์ที่ลอยอยู่ข้างๆพลิกหน้าอย่างรวดเร็วธาตุน้ำจำนวนมากพุ่งออกจากสมุดคัมภีร์รวมตัวเป็นมังกรน้ำดุร้ายพุ่งมาที่ผมวินาทีต่อมาชุดเกราะสงครามสร้างกำแพงสีน้ำเงินขึ้นหน้าผมขจัดมังกรน้ำของอิสตาอิสตาเห็นการโจมตีของเขาไร้ผลสีหน้าตกตะลึงเป็นไปได้ยังไงเจ้าไม่ใช่มีภูมิคุ้มกันต่อการโจมตีจิตหรือทำไมการโจมตีธาตุน้ำของข้าก็ไร้ผลหรือบางทีพลังของเจ้าไม่พอผมยิ้มเยาะคำพูดเต็มไปด้วยการเสียดสีอิสตาถูกผมยั่วโมโหจนโกรธคำรามว่ามนุษย์ต่ำต้อยแม้แต่ในวัยร้ายก็ไม่มีอสูรกายใดกล้าพูดกับข้าแบบนี้จะให้เจ้าเห็นพลังที่แท้จริงของข้าท้องฟ้าคร่ำครวญเสียงกรีดร้องของนางเงือกทะเลพิษในเวลาไม่กี่วินาทีอิสตาใช้วิชาเวทชั้นสูงของเขาเกือบครึ่งพื้นที่ดันเจี้ยนทั้งหมดถูกน้ำท่วมแต่ผมในธาตุน้ำที่เดือดดาลยังคงปลอดภัยไม่มีร่องรอยความเสียหายเลยในขณะนั้นเสียงร้อนรนของโอดิสดังขึ้นในดันเจียนอิสตาทำไมเจ้ายังช้าทำไมยังไม่ฆ่าจางหยวนถ้าผู้แข็งแกร่งของมนุษย์มาถึงพวกเราจะหนีไม่พ้นรีบเลิกเล่นอิสตาคำรามตอบด้วยความโกรธไอเด็กโอดิสจางหยวนมีภูมิคุ้มกันต่อการโจมตีน้ำเจ้ายังให้ข้ามาเสี่ยงฆ่าเขาเจ้าตั้งใจให้ข้ามาตายใช่ไหม จากนั้นพื้นที่ดันเจียนถูกฉีกออกเป็นรอยแยกโอดิสพุ่งเข้ามาในดันเจียนเห็นดันเจียนทั้งหมดถูกน้ำท่วมและผมกำลังว่ายน้ำอยู่ในนั้นผมเห็นโอดิสปรากฏตัวเย้ยโอดิสอย่างไม่ไว้หน้านี่คือกองหนุนที่เจ้าเรียกมาฝีมือก็งั้นฮ่าฮ่าจากนั้นการโจมตีของโอดิสก็ไร้ผลเขาฉีดพลังจิตเข้าไปในดันเจียนวินาทีต่อมาอสูรกายครึ่งสัตว์เน่าเปื่อยนับไม่ถ้วนโผล่จากพื้นทันทีผมใช้สายตาแห่งไวร้ายตรวจสอบคุณสมบัติของพวกมันพบว่าอสูรกายเน่าเปื่อยไวร้ายระดับยี่สิบคุณสมบัติเทียบเท่าบอสลับระดับสามสิบบอสเหมือนราชาปีศาจที่น่ากลัวที่สุดคืออสูรกายไวร้ายรอบๆมีจำนวนมากขึ้นเรื่อยฮ่าฮ่าตอนนี้ผมเรียกดาบบินสิบเล่มของตัวเองเพื่อเก็บเกี่ยวทันใดนั้นเชือกน้ำสิบเส้นปรากฏจากความว่างเปล่ามัดดาบบินทั้งสิบเล่มของผมไว้อิสตาที่ปล่อยเชือกน้ำจ้องผมด้วยสายตาเย็นชาแล้วกล่าวไอ้หนูเจ้ามีภูมิคุ้มกันต่อการโจมตีน้ำไม่ได้หมายความว่าเจ้าจะไม่ถูกควบคุมในขณะเดียวกันอสูรกายครึ่งสัตว์เน่าเปื่อยกว่าสิบตัวพุ่งมาหาผมด้วยความภาคภูมิใจผมต้องเสี่ยงถูกตระกูลหวังจับได้ใช้ทักษะพายุจิตเสียงตูมดังขึ้นพายุอันน่าสะพรกละพัดไปรอบฮ่าฮ่าโอดิสและอิสตาต่างสัมผัสได้ถึงภัยคุกคามร้ายแรงจากพายุจิตของผมพวกมันถอยหลังอย่างรวดเร็วก่อนที่พายุจิตจะกลืนกินถอยไปไกลเกินห้าร้อยเมตรพร้อมกันนั้นด้วยผมเป็นศูนย์กลางอสูรกายครึ่งสัตว์เน่าเปื่อยในรัศมีห้าร้อยเมตรกลายเป็นเถ้าถ่านทั้งหมดโอดิสและอิสตาอสูรกายทั้งสองมองตาค้างพวกมันมองหน้ากันดวงตาเต็มไปด้วยความตกใจและหวาดกลัวพวกมันสัมผัสได้ว่าไม่มีอสูรกายครึ่งสัตว์ตัวใดที่ถูกโจมตีพลังของทักษะในขอบเขตการมองเห็นจะเพิ่มขึ้นประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ การตายของอสูรกายครึ่งสัตว์นับพันตัวทำให้พายุจิตได้รับการเสริมพลังเพียงพอที่จะทำให้อสูรกายไวร้ายระดับเจ็ดสิบทั้งสองตายคาที่เด็กหนุ่มเผ่าพันธุ์มนุษย์ระดับสิบเก้าเกือบฆ่าบอสไวร้ายระดับเจ็ดสิบสองตัวได้ในพริบตาเจ้าเด็กนี้ต้องไม่ปล่อยให้เติบโตต่อไปมิฉะนั้นไวร้ายจะเผชิญหายนะในขณะนั้นโอดิสและอิสตาต่างตัดสินใจแน่วแน่ในบางสิ่งส่วนผมถึงแม้จะมีข้อความแจ้งการฆ่ามากมายแต่กลับไม่ได้ประสบการณ์ใดฮ่าฮ่าเมื่อเห็นข้อความบนแผงของตัวเองสีหน้าผมเคร่งขรึมการฆ่ามอนสเตอร์ไวร้ายไม่ได้ประสบการณ์หมายความว่าผมไม่สามารถฟื้นพลังจิตด้วยการ up level การใช้พายุจิตครั้งหนึ่งต้องใช้พลังจิตห้าร้อยหน่วยและพลังจิตของผมตอนนี้ใช้ได้แค่หกครั้งก่อนหน้านี้ที่ผมไม่ได้ใช้ไข่ดิบก็เพื่อผลกำไรผมสัมผัสได้ว่าโอดิสน่าจะลงมือในช่วงการสอบการอัปเกรดเพียงครั้งเดียวสามารถทำให้ผมฟื้นฟูสภาพเต็มที่ได้แต่ถึงจะใช้การอัปเกรดเพื่อฟื้นพลังจิตพายุจิตก็ใช้ได้มากสุดสิบสองครั้งถ้าผมใช้พลังจิตหมดก่อนและผู้แข็งแกร่งของมนุษย์ยังไม่มาถึงผมต้องฝากความหวังไว้กับลูกแก้วของไปเจิ้งกัวที่ระยะห้าร้อยเมตรโอดิสใช้พลังจิตจำนวนมากอีกครั้งเรียกมอนสเตอร์ไวร้ายจำนวนมากแต่คราวนี้เมื่อโอดิสรู้ว่าผมมีทักษะโจมตีวงกว้างมันไม่ได้ให้มอนสเตอร์บุกเข้ามาพร้อมกันแค่ส่งสัตว์ประหลาดไม่กี่สิบตัวมาผมเห็นโอดิสแค่ส่งสัตว์ประหลาดไม่กี่สิบตัวมาก็ไม่คิดจะใช้พลังจิตของตัวเองฆ่ามอนสเตอร์เหล่านี้ผมใช้การแปลงคุณสมบัติทันทีเปลี่ยนพลังจิตของผมเป็นความว่องไวห้าเท่าแล้วใช้ทักษะขี่สายลมเพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่เป็นสองเท่าจากนั้นด้วยความเร็วหลบหลีกอย่างอิสระท่ามกลางการล้อมของสัตว์ประหลาดหลายสิบตัว